นี่คือของเล่นในไร่ของเราใช่ไหมน้องเคน
ใช่
มันก็คือรถตักมัน เดี๋ยวเราจะให้เขายกสูงๆแล้วกันนะ
ถ้าผมตายต้องรับประกันสังคมชีวิต
<laughs> เออเออเออ สูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอ้
สูง
สูงว่ะ
มองด้านหน้าไว้ มองด้านหน้า มองด้านหน้ามองด้านหน้า
เราไม่มองด้านล่างเหรอ
ไม่มอง
ด้านล่างก็ไม่สูงเท่าไหร่หรอกเนี่ย ด้านล่างก็แค่นี้เอง
คนดูเขาจะคิดว่าขาแต่ถ้าคนดูมาทำจริงๆ คนดูจะขาข้างสั่น
ชอบไหม
ไม่ชอบเอา
ไม่ชอบเหรอ
ลงลงลงไม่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  ไม่ไม่ ไม่
โอเค
ขาข้างในมันน่า เอาให้บอกให้พูดให้พูดไม่เอาเลยพ่อก็ ให้บอก
ดูดูกล้องบ้างเด้ เอาอีกว่า <laughs> ไม่เอาแล้วไปแล้ว
น้องเคนวันนี้ Kane Toys เรามาไร่มันสำปะหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าไร่มันสำปะหลังเนี่ยก็คือเป็นของอากงทำเนาะแล้วเราเนี่ยก็ปิดเทอมไม่ใช่ปิดเทอมสิเราเรียนออนไลน์
อืม อ่า
อ่ะแต่วันเนี้ย
แล้วเราก็ทำเราแล้วเราก็ทำงานออนไลน์เสร็จแล้ว เราก็เลยมาที่นี่
อืมวันนี้ทำเสร็จเร็วเราก็เลย่มาช่วยกงทำงานใช่ไหม
ใช ใช่ครับ
เออตอนนี้เรามาทำมันสำปะหลังใช่ไหมเรามาทำอะไรบ้างนะเนี่ยตอนเนี้ย
เนี่ย
ตอนนี้ใช่ไหมเราขุดมัน ขุดมันมาแล้วแล้วเราก็
เอาไปใส่ตะกร้า
เอามันใส่ตะกร้าแล้วก็
แล้วแล้วเราก็ขนตะกร้าเอาไปใส่ใน รถตักอีกทีหนึ่งแล้วรถตักก็เอาไปใส่ในรถบรรทุกอีกทีหนึ่งงงไหมล่ะ
อ๋อ อืม โอ้โฮทำไมมันดูซับซ้อนจังเลย เคนทำได้ไหมเนี่ย
มาได้อะ
ไม่ได้เหรอ
เออ
ลองดูไหมล่ะ
เออ
ลองมาลองดูไหมว่าทำได้หรือเปล่า เอาไหม
โอเค
โอเค มา ดิว ย่า มาขุดมันกัน นี่ ค หนึ่งไร่ เคนจะไปทำอะไรอะลูก
เก็บมัน
มันเลยครับ
มันเผา
ใช่เหรอ
อืม
มันอะไรสำปะหลังไม่ใช่เหรอ
มันเผา
เอาดีๆ
มันเผา
เคนเอาดีๆมันไม่ใช่มันเผา
มันเผา
มันคือมันสำปะหลัง
คนญี่ปุ่นก็ยังเอาไปเผาเลย
แต่นี้มันมันสำปะหลัง
ก็เลยรู้ว่ามัน มันเผา
เคนไปดึงเร็วช่วยดึง โอ้
ไหวไหม โอ้ เอาไปใส่ตะกร้าเร็วตะกร้าเอานั่นนั่นนั่นตะกร้ามาแล้ว โอ้ตะกร้าล้มเลย เป็นไง เป็นไงมั่ง อันนี้นะเก็บอันนี้อันอันเล็กๆเนี่ยอะ เร็ว นี่อันไหนเอาเอาเล็กๆเอ้ยอันนั้นไม่เอาอันนั้นไม่ใช่ นู่นมันนู่น เอาเล็กๆก็ได้อะใหญ่ๆไม่ไหวก็เล็กๆอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ เป็นไงมั่งวันนี้ ฮะ เหนื่อย มาก ทำไมอะหนูทำอะไรมาครับ ไม่รู้เหมือนกัน เหนื่อยมากเลยเหรอครับ เคนไม่ยกทั้งตะกร้าเลยอะลูก ยกไม่ไหว
ตั้งพอเลย
เนี่ยยกกระตาชัยไหวไหม
ไหวไหม
ไหวไหมดูดิ
ไหวหรอกนะ เก่งนัก
ไหวไหม
เก่งนักมันก็ไม่เบา
ไหวไหม ไหวไหม
ไหวหรอกไหวหรอกนักกินมันนักกินมันนักกินดินลาย
เอาข้างหลังรออยู่เร็ว เคน เดี๋ยวน้องเคนจะช่วยป๊าป๊าทำงานนะ เดี๋ยวก็จะมาขับ รถ แล้วก็เอามันไปเทที่ รถตรงนู้นนะคะ มาช่วยหรือจะมายุ่งนะ มาทำอะไรครับเนี่ย มาทำอะไรครับ
แล้วเราก็ไป เอามันลง
เอามันเอามันไปใส่ที่รถเหรอ
เอามันไปเท
นี่ ไปแล้ว ได้มันมาเต็มเลย เดี๋ยวจะเอามันไปใส่นะ ตอนนี้น้องเคนกำลังจะ ยก มันขึ้นแล้วก็เทใส่รถแล้วนะคะ ยกแล้วยกแล้วจะลงรถไหมเนาะ ลุ้นจังเลย ภารกิจนี้จะสำเร็จไหมคะ โอ้ ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว เย้ เราเทมันลงอยู่บนรถบรรทุกเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ เคนจังทำได้ ผ่านไปได้ด้วยดี ไม่ต้องมาซ่อมนั่งเก็บมันที่หล่นนะคะ นี่ โชว์ โชว์ ผมทำได้ เป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหมเนี่ย
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ยวันนี้ไปทำอะไรมาบ้างครับ
วันนี้ก็คือรถตักแบบ คือเราก็ไปยืนอยู่แทนมันสำปะหลังแบบ
แบบรถแบบด้านหลังใช่ไหม
รถรถตรงนั้นแหละ แล้วเราก็แล้วเราก็ให้รถยกเราขึ้นไป
อ่า ยกขึ้นไปยกเคนเลยเหรอ
อืม ยกทั้ง แล้วยกทั้งผมเลยแหละ
ยกผมด้วยอืม
ยกทั้งตัวผมเลย
แล้วก็ยกมันใช่ไหม
ใช่
เอามันไปไว้ในไหนนะ
เอามันไปไว้ในรถบรรทุก
อ๋อ แล้วเดี๋ยวรถบรรทุกก็จะเอามันไปขายใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้แล้ววันนี้เป็นไง เหนื่อยสุดๆเลยไหม
ใช่ได้ขับ ได้ขับเอิมรถรถขนมันด้วย
อ๋อ วันนี้เราไม่มีของเล่นมารีวิว แต่เรามาเล่นกับธรรมชาติ
ใช่
เออ ดีมากเลยนะวันนี้เนี่ย
เล่นกับธรรมชาติหรือเปล่า
อืม
ทำไมเล่นกับธรรมชาติเราถึงต้องใช้ใช้เครื่องเอิมไอเนี่ย
เครื่องจักร
เออ
เอาก็ถ้าเราธรรมชาติล้วนๆเราก็จะเหนื่อยซะก่อนนะ เราก็ต้องมีเครื่องช่วยทุ่นแรงใช่ไหมครับ อ่ะ วันนี้เนี่ยเราก็มา เหมือนรีวิว
เหมือนมารีวิว
การเล่นกับธรรมชาติ
การเล่นอืมประ
ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ
เหมือนมาแบบ การแบบมา มาทำให้เพื่อนๆดูว่าการขุดมันต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้างประมาณนั้นอะ
อืม ตอนนี้น้องเคนรู้แล้วเนาะ
ดูแล้วอะครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ มันก็เย็นมากแล้วเนาะ
อืมใช่
ตอนเนี้ยเรากลับบ้านกันดีกว่า งั้นเราต้องลาท่านผู้ชมแล้วแหละ
อืม ใช่ครับ อย่าลืมกดใจ
<laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ คัด อ่ะ เอาใหม่
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้เคนทอย
นี้ เราก็ต้อง เรา เคนทอยก็
เคนทอย ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ